ต้องถามเขาดูฮะไม่รู้ว่า
ทำงานยังไงนะครับอันนี้
สามารถทำงานได้ 5 อย่างนะคะ ก็คือนวดข้าว คัดแยกข้าวตำข้าวซ้อมมือ
อืมครับ
ปั๊มน้ำแล้วก็ประยุกต์ใช้เป็นเครื่องออกกำลังกายได้ค่ะ
นี่ไง นี่ไงแบบนี้ที่ผมพูดกี้ไหม
อืม ออกกำลังกายได้ด้วยใช่ไหมไหนลองสาธิตให้ดูได้ไหมครับ อืม อ๋อ โอ้โหนี่ก็น่องก็ ออกกำลังที่น่องละอ่า
ไม่ไป
หลายวันนะก็ต้องล้ากัน นี่ ประกันทำงานไงครับ
ก็คือลำเลียงข้าวใส่เข้าไปในช่องป้อนนะคะ
อ๋อฮะ
เมื่อออกแรงปั่นจักรยานพลังงานกลก็จะส่งไปยังสเตอร์แล้วก็มูเล่ทำให้ลูกกลิ้งชิ้นนี้ที่อยู่ภายในหมุนจึงเปียงข้าวเข้าไปข้างเปียกตะแกรงด้านล่าง
อืม อืม
เมล็ดข้าวที่สมบูรณ์นะคะ ก็จะตกอยู่ตะแกรงด้านล่างค่ะ
อืมอ่ะ
ถ้าตกด้านหน้านะคะ เราจะนำไปใส่เครื่องอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอาเศษฟางออกและถ้าเป็นด้านหลังจะสามารถนำไปใส่เป็นข้าวสารได้เลยค่ะ
ครับ อืม อืม ก็มีกระบวนการคือนวดข้าว
คัดแยกข้าว
คัดแยกข้าว
ตำข้าวซ้อมมือ
ตำข้าวซ้อมมือได้ด้วยอ๋อเรียกว่า เหลือแต่หุงข้าวอย่างเดียวละใช่ไหม อ่า
พวกข้าวลีบนะคะ ก็จะตกทางด้านนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนพวกฟางนะคะ
อืม
ก็จะออกทางด้านหลังค่ะ
อืมอันนี้คือออกด้านหลังนี่เป็นพวกอะไร
ใช่ค่ะ ฟาง พวกฟางค่ะ
พวกฟางอ๋อ
เนี่ยค่ะฟาง เนี่ยค่ะฟาง
อ่า ครับ
ส่วนข้าวลีบก็จะออกทางด้านหน้า
อืม โอเคจากบูธที่ P3-6 นะครับเครื่องนวดข้าวพลังน่อง นะจากที่
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีที่โรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนกาญจนดิษฐ์
โรงเรียนกาญจนดิษฐ์
กาญจนดิษฐ์นะโอเคขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ